โดด โดด เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับก็ภารกิจเดิมๆนะฮะ <sighs> ภารกิจเหนื่อยไม่ได้อัปเดตนานแล้วคือพา เจ้าดูดวิ่งนั่นเองนะฮะ ไป ตอนนี้เจ้าดูดอายุครบหกเดือนกว่าๆแล้วนะครับตัวอย่างกับควายดูหน้ามันสิทุกคน เห็นไหม
เมื่อไหร่จะปล่อยผมอยากวิ่งผมอยากวิ่ง
เขาบอกว่ามันหน้าเหมือนผมอะจริงปะ เหมือนตรงไหนดูเลย
ก็ไม่ได้อยากหน้าเหมือนหรอก
วาย
อยากออกไปสู่โลกกว้างแล้ว เมื่อไหร่จะพาวิ่งสักทีเนี่ยหึ แอคอยู่ได้ ไปวิ่งสักทีเถอะไปไปไป
พอหกเดือนนะฮะ แรงมันจะเริ่มเยอะตัวอย่างกับควาย เอาไม่อยู่ภารกิจแรกก่อนวิ่ง ก็ให้เล่นหญ้าไปก่อนนะหรือมันจะกินหญ้าก็ไม่รู้นะครับ
ผมไม่ใช่ควายนะ ไม่ยอมพาวิ่งสักที จูงตัวเองวิ่งก็ได้ฮึบฮึบฮึบเอ้าเชือกหลุดเชือกหลุดแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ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 
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมตัวพาเจ้าดูดวิ่ง อย่างแรกเรามองรถก่อนว่ามีหรือเปล่าแล้วเราก็เริ่มพามันเดิน เห็นที่ผมกระตุกแรงๆเมื่อกี้นะครับ เพื่อให้มันอยู่ใน control เรานั่นเองนะครับ นี่เริ่มแรกเราก็จะเดินก่อนแต่มันจะพาวิ่งอย่างเดียว ไอ้ควายเอ้ย แรงเยอะจริงๆ และแล้วพลังของมันก็พาผมลงข้างทางจนได้ ดูภาพช้าครับกระชากซะผมกระเด็นเลยไม่รู้มันแปลแรงมาจากไหน ไปเดินกันต่อ
แวะ แวะทำไมนะฮะ
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแล้วทุกคน มันคลี่ อีกแล้วนะไอ้ดูด แน่หันมามองหน้าด้วย เจริญแล้ว ลากเข้าหญ้าอีกแล้วนะแรงเยอะจริงๆ ตามกติกามารยาทนะครับถ้าหมาอึบนถนนเนี่ยต้องเก็บนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินหาของที่จะเก็บอึเจ้าดูดออกจากถนนนะครับ วันนี้ออกกำลังกายโซนสองนะครับเป็นโซนที่ดึงไขมันส่วนเกินมาใช้ได้ดีที่สุดนะครับผมก็เอาเจ้าดูดมาออกกำลังกายโซนสองด้วยในว่ามันจะลดไขมันได้เหมือนกันนะฮะ ดูแล้วไม่ได้นะฮะไปแต่ก็โซนสองนี่แหละไปลุย วันนี้พาเจ้า DUDE วิ่งไปได้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ดูจากสภาพมันน่าจะเหนื่อยแหละนะฮะหรือมันขี้เกียจก็ไม่รู้นะครับแต่มันบอก พอแล้วนี่เห็นไหมหน้าตามัน
ออกดังซะ
มันเหนื่อยไหมล่ะทุกคน
ไปไปดูอยากเข้าบ้านแล้วเหนื่อยมากเลยเนี่ยไปเข้าบ้านสักทีเถอะไปเข้าบ้านเข้าบ้านพ่อเข้าบ้านพ่อเข้าบ้าน
สำหรับใครที่ชอบเจ้า DUDE นะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะสัญญาว่า จะมาอัปเดตให้ดูกันบ่อยๆนะครับผม
บ๊ายบาย นี่
โดด โดด